ยกแล้วยกแล้วเป็นที่แน่นอนครับยกแล้วเป็นที่แน่นอน กำลังเอาตัวป้ายหนังสือนะครับขึ้นนะ นี่ก็ยกลอยขึ้นไปสวมเข้าไปตรงปลายมันเลยนะ ออกแบบมาแบบนั้นนะครับออกแบบมาแบบนั้น อ่าต้องยกสวมเข้าไปตรงด้านบนตรงนู้นนะอ่ารอดู อาจจะมีลมหน่อยนะเอาเชือกดึงประคองนะครับ เพราะมันมีลม ช่วงบ่ายๆก็จะมีลมหน่อยละธรรมดา นะครับอ่ากำลังยก ใกล้จะพ้นไปแล้วนะครับผมพอพ้นปุ๊บก็จะ วางสวมเข้าไป นะครับ มีคนดึงประคอง พอขึ้นไปลมจะแรงหน่อย อ่ะพ้นแล้วครับพ้นแล้ว อ่าพ้นระยะไปแล้วนะครับ อ่าก็ ต้องลุ้นหน่อยนะเพราะมันมีลมครับทำให้แกว่ง แต่ถ้าสวมเข้าไปแล้วก็จะโอเค อ่าใกล้แล้วครับ ใกล้จะเข้าตำแหน่งแล้ว ติดจริงๆต้องไปสองคนนะข้างบน อ่าโอเคแต่เข้าล็อกก็พอดีแล้วอ่า เข้าล็อกแล้วอ่านี่คือเข้าล็อกแล้ว อ่า อ่า เข้าล็อกแล้วครับอ่าอันนี้ก็แค่ประคองค่อยๆวางลง นะ ใกล้จะเสร็จ สิ้นการทำงานนะครับอ่าวางสวมเข้าไป นะครับ ก็จะ คำนวณไว้แล้วนะลงมาก็จะมีบ่ารองรับนี่เห็นไหมครับอีกล็อกหนึ่งครับนะ ลงมาอีกล็อกหนึ่งก็จะมีบ่า มีบ่ารองรับแล้วก็จะยึดน็อต ให้แข็งแรง ข้างบนก็ทำเป็นพื้น นะเป็นพื้นเอาไว้ ขึ้นไป ตรวจเช็คซ่อมบำรุงได้นะครับเผื่อมีกรณีฉุกเฉินฉุกเฉิน อ่า ครับเข้าล็อกแล้วครับนี่ ถือว่า เรียบร้อยไปเปราะหนึ่งนะครับ เกือบจะเสร็จสิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ นะสำหรับป้ายบจกเคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ
หัวเช่าเชื่อมสไลด์ไว้ไหม